33บรรพชิตพึงกระทำความสำเนียกว่าเราจะฉันบิณฑบาตตามลำดับไม่เลือกตักเจาะลงตรงนั้นตรงนี้จะฉันบิณฑบาตตามลำดับนะครับไม่เลือกเจาะลงตรงนั้นตรงนี้นะให้มันเว้าแหว่งนะฉันตามเขาบอกว่าฉันตั้งแต่ตรงนี้นะครับจากตัวเราออกไป ไล่ไปตามลำดับนะข้าวเวลาเราตักนะตักฉันไปตามลำดับหรือว่านี่เป็นข้าวใช่ไหมครับตักฉันไปตามลำดับแต่นี่นะครับไล่ไป ไม่ตักให้เว้าแหว่งตรงนั้นตรงนี้นะครับมันดูน่าเกลียดนะครับมันผิดวินัยในสิกขาบทข้อนี้แหละนะครับ มันสปาทานะนะถ้าตักเว้าแหว่งเนี่ยเขาไม่ได้
กินกลางเลยอาจารย์
อะไรครับ
กินตรงกลางเลยนะ
จริงตรงกลางจะมีอีกข้อนึงนะครับ
อ๋อ
เจาะเป็นภูเขาไฟเลยนะครับ หรือว่าเจาะอุโมงค์ลงไปเลยนะครับเอาทีนี้ดูอาณาบัติข้อนี้มีอาณาบัติอยู่ ไอ้ใส่นะครับ33ใช่ไหม
33ครับ
สิกขาบทที่33สัปปทานะสิกขาบทว่าด้วยการฉันบิณฑบาตตามลำดับอาณาบัติมี10ข้อที่5ตักให้ผู้อื่นจึงเว้าแหว่งข้อที่6ตักเกียลงในภาชนะอื่นจึงเว้าแหว่งข้อที่7ตักแกงอ่อม
แกงอ่อมนี้มาตั้งแต่สมัยพุทธกาลเลยเหรอครับ
ไม่อ่อม ใช่ครับแกงอ่อม มันคนละอ่อมกันนะคนละอ่อมคนละอ่อมกับหนึ่งอีสานนะครับเนี่ยเห็นไหมเขาตกเลขว่าให้นะครับ
อ๋อเหรอครับ
อาจารย์บางท่านอธิบายว่าหมายถึงแกงทั่วไปคือกับข้าวประเภทที่เป็นน้ำมีชื่อต่างๆตามวิธีปรุงและเครื่องปรุงเอาแกงทั่วไปนี่เองนะครับแล้วว่าแกง
อื ม ครับเรียกแกงอ่อม
อ่อมนะแกงที่มีน้ำน้อยนะครับมันน่าจะอย่างนั้นนะ ซึ่งถามพระเถระท่านหนึ่งเนี่ยท่านก็ว่าอย่างเงี้ย ผมก็เลยใส่อาจารย์บางท่านมา
อีสานนี่ทำประจำนะ
แต่เคยได้ยินมาเนี่ยว่าแกงอ่อมก็คือว่าเป็นแกงที่ว่ามีน้ำน้อยเห็นไหมอย่างนี้นะครับว่าตักให้ผู้อื่นจึงว่าแหว่งไม่เป็นไรนะครับเราจะตักแบ่งให้เพื่อนไง นะเวลาฉันเองเนี่ยให้ฉันไปตามลำดับอย่าให้มันว่ามันแหว่งนะแต่เราจะตักข้าวเราบางทีเราจะตักที่เรากินแล้วมันก็น่าเกลียดใช่ไหมเราก็ตักส่วนที่ยังไม่ได้กินน่ะแบ่งให้เพื่อนอย่างนี้ไม่เป็นไร ถึงแบ่งก็ไม่เป็นไรหรือตักเกี๊ยวในภาชนะอื่นก็ไม่เป็นไรนะครับนะ หรือว่าตักแกงอ่อมอยู่ อ๋อไม่เป็นไรนะครับแกงอ่อมนะถึงมันจะว้าวมันจะแหว่งไม่เป็นไรอย่างนี้นะครับ คำอธิบายนะครับนะว่านะ เกี่ยวในภาชนะอื่นนี่ก็ไม่มีปัญหานะครับ แม้ภิกษุผู้ตักเอาแกงอ่อมโดยไม่ตักตามลำดับก็ดีย่อมไม่เป็นอาบัติในสิกขาบทนี้โอเคนะครับ
อาจารย์ครับ
ผ่านนะ
พอกันครับ
ครับ
หมุน
าตรได้
อ๋อได้ได้ได้ครับ
หมุนบาตรได้อะไรอย่างนี้
ครับแล้วก็หมุนบาตรก็ไม่เป็นไรก็หมุนบาตรเฉยๆเนี่ย
เออ
ยังไง
ในสมมติว่าบาตรมันเป็นอย่างนี้เนาะ
ครับ
ฉันตระดับอย่างนี้ผม ไม่อยากฉันตระดับแล้วผมไปเห็นเนื้ออยู่ตรงหน้า
เอานะ
ก็เลยหมุนบาตรมาหาอย่างนี้
โอ้เล่นหมุนเลย
ได้หมุน
มันตักไม่ถนัดครับ
มันก็เป็นวิธีอย่างหนึ่งคือเราก็ตักเนื้อมาวางตรงนี้ได้แต่อย่าให้มันแหว่งกันแล้วกันนะครับ
ใช่
เรา
คือเราเขี่ยตัวอยู่เขี่ยตัวที่อยู่ เขี่ยตัวที่อยู่ไกลมาอยู่ตรงหน้าอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่เขียนได้ได้ได้
ได้นะ แต่ว่าจะตักเลยแล้วก็ฉันเลย
ไม่ได้ไม่ได้เราเขียนมาให้อันนี้ก่อนครับ
นี่ ไม่ได้ โอ้อย่างนี้ครับ
คือทำยังไงก็ได้นะแต่งไม่ให้มันแต่งเอามาแต่งให้ไม่ให้มันแหว่งกันแล้วกัน ใช่ไหมบางทีเอาตรงนี้มันมีแต่ข้าวนะครับแต่กำมันจะอยู่อีกด้านหนึ่งเนี่ยนะ
ครับ
เราจะตักตามลำดับมีเสร็จเลย
แบ่งแน่
ไม่ต้องกินกลับเลยนะครับอย่างนั้นนะเราก็เขี่ยให้มันลงตัวก่อนอย่างนี้นะครับนะลงตัวก่อนแล้วก็เวลาฉันก็ค่อยฉันตามลำดับอย่างนี้นะ